จิตที่ดิ้นรนกลับกลอก ผู้จิตนี้ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยากบัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมทำจิตนี้ให้ตรง เหมือนช่างศรดัดลูกศร จิตนี้เมื่อผู้ทำความเพียรยกขึ้นจากอาลัยคือกามคุณห้าแล้ว ซัดไปในวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ละบ่วงแห่งมารย่อมดิ้นรนเหมือนปลาที่พรานเบ็ดยกขึ้นจากน้ำวางไว้บนบกดิ้นรนอยู่ฉะนั้น พระพุทธภาษิตนี้แสดงถึงลักษณะของจิตว่าดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยากแต่ถึงกระนั้นก็ไม่เหลือวิสัยที่จะทำให้ตรงได้แต่ต้องทำด้วยอุบายอันฉลาดเหมือนช่างศรดัดลูกศรให้ตรง ถ้าไม่ใช่ช่างศรย่อมทำลูกศรไม่เป็นฉันใด บุคคลผู้ไม่ชำนาญทางการฝึกจิตก็ไม่สามารถทำจิตให้ตรงได้ฉันนั้น ที่ว่าจิตนี้ดิ้นรนนั้นคือดิ้นรนอยู่ในอารมณ์มีรูปเป็นต้น ดิ้นรนไปเพื่อเกลือกลั้วกับอารมณ์นั้น ดิ้นรนไปหารูปอันสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสอันยวนใจเมื่อถูกกีดกันจากอารมณ์นั้นด้วยสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานย่อมดิ้นรนมากขึ้นเพราะไม่ได้เสวยอารมณ์ที่เคยได้เหมือนของที่คนเคยกินจนติดแล้วไม่ได้กินย่อมแสดงอาการทุรนทุราย ที่ว่ากวัดแกว่งนั้นคือไม่สามารถดำรงอยู่ในอารมณ์เดียวไม่สามารถนิ่งได้เหมือนเด็กหรือลิงไม่อยู่นิ่งในอิริยาบถเดียว หรือเหมือนใบไม้ที่ถูกลมพัดให้หวั่นไหวอยู่เสมอ จิตนี้ก็เหมือนกันถูกลมคือโลกธรรมแปดบ้างราคะโทสะโมหะบ้างทำให้หวั่นไหวกวัดแกว่ง ที่ว่ารักษายากนั้นเพราะหาอารมณ์อันเป็นที่สบายให้จิตได้ลำบากประเดี๋ยวชอบอย่างนั้นประเดี๋ยวชอบอย่างนี้และมักชอบตกไปในอารมณ์อันชั่ว ผู้มีปัญญาจึงต้องคอยเหนี่ยวรั้งอยู่เสมอเหมือนโคพยายามจะกินข้าวกล้าอันเขียวสด เจ้าของต้องคอยเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยเชือก เชือกที่สำหรับเหนี่ยวรั้งจิตก็คือสติ ถึงกระนั้นก็เหนี่ยวรั้งได้ยาก ดุลนิวารยัง เมื่อเชือกคือสติขาดมันก็ไปตามที่ปรารถนาอีก แต่บุรุษผู้มีความเพียรก็ต้องพยายามทำจิตให้ควรแก่การงาน เหมือนอย่างว่า นายช่างศรนำเอาท่อนไม้มาจากป่าปอกเปลือกออกแล้วทาด้วยน้ำข้าวหรือน้ำมันลนไฟแล้วดัดให้ตรง เมื่อทำลูกศรให้ตรงได้ที่แล้วก็แสดงศิลปะยิงศรหน้าพระที่นั่งของพระราชา หรือต่อหน้าชุมชน เป็นอันมากย่อมได้ลาภสักการะและความนับถือฉันใด ผู้มีปัญญาในศาสนานี้ก็ฉันนั้นทำให้จิตอันมีสภาพดิ้นรนนี้ให้กระเทาะเปลือกคือกิเลสออกด้วยอำนาจธุดงค์คุณและการอยู่ป่าเป็นต้นแล้วชโลมด้วยยางคือศรัทธา ลนด้วยความเพียรทั้งทางกายและทางจิต ดัดที่ง่ามคือสมถะ และวิปัสสนาทำจิตให้ตรงให้หมดพยศ แลแล้วพิจารณาสังขารทำลายกองอวิชชาได้แล้วยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นกล่าวคือวิชาสามอภิญญาหกและโลกุตรธรรมเก้าย่อมได้ชื่อว่าเป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศ บ่วงแห่งมารที่ตรัสถึงในที่นี้ท่านหมายถึงกิเลสวัฏการทำวิปัสสนากรรมฐานก็เพื่อให้ละบ่วงแห่งมารนี้ อาการทั้งหมดนี้ภิกษุย่อมได้รับด้วยความเพียรอันเป็นไปติดต่อไม่ขาดสาย งานการฝึกจิตเป็นงานใหญ่และสำคัญยิ่งในชีวิตมนุษย์ไม่มีงานใดจะสำคัญและมีอานิสงส์มากเท่านี้ พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงปรารภพระเมฆิยะตรัสไว้ บัณฑิตพึงทราบเรื่องพระเมฆิยะด้วย เรื่องพระเมฆิยะ พระเมฆิยะเป็นภิกษุอุปถากพระศาสดาในสมัยหนึ่ง วันหนึ่งท่านเข้าไปบิณฑบาตในชันตุคามได้เห็นสวนมะม่วงอันรื่นรมซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำจิมิกาลา ปรารถนาจะไปทำความเพียรณที่นั้นจึงกลับมากราบทูลพระศาสดาว่า ตนได้เห็นสถานที่อันรื่นรมควรทำความเพียร ขออนุญาตทูลลาไปทำความเพียรที่นั่น พระศาสดาทรงตรวจดูอินทรีย์ของพระเมฆิยะแล้วเห็นว่ายังอ่อนอยู่ไม่ควรเพื่อทำความเพียรด้วยตนเองจึงทรงห้ามเสียถึงสามครั้งว่า เมฆิยะอย่าเพิ่งเลยเวลานี้เราอยู่ผู้เดียว ขอเธอจงรอคอยจนกว่าจะมีภิกษุบางรูปมาแทนแล้วเธอจึงค่อยไป ดังนี้เป็นต้น แต่พระเมฆิยะหาฟังไม่ทอดทิ้งพระศาสดาให้อยู่แต่พระองค์เดียวส่วนตนไปยังสวนมะม่วงอันรื่นรม แต่เมื่อไปถึงแล้วไม่สามารถทำความเพียรอย่างที่ตั้งใจได้ เพราะถูกวิตกทั้งสามคือกามวิตกพยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตกครอบงำจึงกลับมาสู่สำนักพระศาสดาพระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนเมฆิยะ เธอละทิ้งเราผู้อ่อนวอนอยู่ถึงสามครั้งว่าให้รอก่อน จนกว่าจะมีภิกษุบางรูปมาแทนแต่เธอก็หาฟังไม่เธอได้ทำกรรมหนักเสียแล้วธรรมดาภิกษุไม่ควรตามใจตนเอง ขนาดปรารถนาสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นตามใจชอบ ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจแห่งจิตเพราะจิตเป็นธรรมชาติอันแล่นไปเร็วควรทำจิตให้อยู่ในอำนาจของตน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าผันดนังจัปลังจิตตังเป็นอาทิ